สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ย้ายบ่อใหม่อีกแล้วครับ หน้างานใหม่ฮะ ถึงเรียบร้อยครับ เพิ่งเอารถไถลงนะฮะ <coughs> อากาศก็ร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะพี่น้องนะ งานทอยครับเนี่ย เราจะปิดฝาท้ายครับ เอารถดำออกไหม เอาไปไหนแล้ว โอ้ย ตายแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ตักออกไปทั้งหมดแล้วครับ ห้าคัน ก็จะนู่นครับ อยู่นู่น ไปกลับประมาณ 200 กว่าเมตรครับ <laughs> งานปากบ่อ อาจจะไม่ชัดนะ มันน่าจะกล้องอาจจะเบลอนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ลอกประมาณนี้แหละครับ นี่ 30 เซนได้นะ โอ้ 115 ไปแล้วครับ น่าจะจมฝั่งนั้นนะ ดินอ่อนครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายลงมาใหม่นะ วันนี้เป็นไรเนาะ พูดติดขัดๆ ยังไงไม่รู้เนี่ย โอเคครับผม สวัสดีครับ